ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานบรรยายพิเศษคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ในหัวข้อสมองสั่งได้ ดิฉันนางสาวพัชรินทร์ ตั้งสุวรรณกุล รับหน้าที่ดำเนินรายการตลอดการบรรยายนี้ค่ะ คิดว่าหลายท่านในที่นี้มีความคิดหวังว่า ฉันอยากจะเรียนให้เก่งให้ได้ความรู้มากที่สุด เพื่อที่จะเป็นผู้ประสบความสำเร็จ แต่ก่อนจะถึงจุดนั้น หลายคนคงเคยผ่านประสบการณ์การท่องจำตำราที่แสนจะน่าเบื่อ หลายครั้งต้องยอมพ่ายแพ้ให้กับความเหนื่อยล้าของสมอง และจะทำยังไงดีในเมื่อพรุ่งนี้ก็ต้องสอบแล้ว วันนี้ค่ะ เราได้รับเกียรติอย่างสูงจากท่านวิทยากร ทั้งสวยและเก่ง ที่จะมามอบเทคนิคการจัดระบบความจำให้พวกเราไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยต่อไป ท่านเป็นผู้เสนอแนวคิดที่ว่าคนทั่วไปก็สร้างและฝึกฝนให้เป็นอัจฉริยะได้ และท่านยังเป็นผู้ชนะร้านที่ 15 รายการอัจฉริยะข้ามคืน ซึ่งเป็นรายการที่รวมโจทย์หรือคำถามยากๆ มาให้ผู้เข้าแข่งขันแก้ และหากแก้ไขได้สำเร็จก็จะได้รับเงินรางวัลไป ด้วยความเก่งวิธีคิด ความสามารถ บวกกับความน่ารักทำให้หลายท่านอาจจะพอคุ้นหน้าตาและชื่อเสียงของท่านกันมาบ้างแล้ว สำหรับประวัติของท่านวิทยากร ท่านจบปริญญาตรีเกียรตินิยมด้านครอบครัวศึกษา Family Study มหาวิทยาลัยแมริแลนด์ คอลเลจพาร์ค สหรัฐอเมริกา ปริญญาโทเกียรตินิยม ด้านวิทยาการทางสมองในโปรแกรม Migraine and Education มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด สหรัฐอเมริกา ปัจจุบันท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญและที่ปรึกษาด้านอัจฉริยภาพเพียงคนเดียวในเมืองไทย และดำรงตำแหน่งประธานกรรมการบริษัทอัจฉริยะสร้างได้ จำกัด นอกจากนี้ท่านยังเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวนิสา โรงเรียนที่ท่านกล่าวว่าเน้นที่การพัฒนาสมองผ่านการเรียนรู้ของเด็กที่ไม่เหมือนโรงเรียนอื่น ผลงานชิ้นเอกของท่านคือ การเขียนหนังสือชื่ออัจฉริยะสร้างได้ ขอเชิญพบกับคุณวนิสาเรศหรือคุณหนูดี ขอเรียนเชิญค่ะ การเรียนรู้ไม่ได้มีเฉพาะแต่ในห้องเรียนสี่เหลี่ยมเท่านั้น เมื่อเปิดประตูก้าวออกมา ดิฉันเชื่อว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่ให้เรียนรู้อีกมากมาย เมื่อการจำใช้ไม่ได้ผลก็ให้ประสบการณ์ช่วยจำดีกว่านะคะ ตลอดเวลาที่คุณหนูดีได้บรรยาย สังเกตได้ว่าทุกคนรวมถึงดิฉันให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เพราะเนื้อหาที่น่าสนใจประกอบกับน้ำเสียงการบรรยายที่น่ารักของท่านทำให้ไม่น่าเบื่อเลย ในนามของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญ คณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ขึ้นมอบของที่ระลึกให้กับท่านวิทยากรด้วยค่ะ